สวัสดีครับผมสวัสดีตอนแรกๆครับอาจารย์ทุกท่าน คุณพ่อเพื่อนๆน้องนุ่ง ที่ติดตามรับชม ช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะฝั่งพองครับผมอาจารย์ทุกท่าน อ่ะขอบคุณขอบคุณครับผม ที่ซอยติดตามครับ ซอยเบิ้งครับอันนี้ แรงๆครับ อ่า กสิให้เบิ้งพะเนียดครับเบิ้งพะเนียดนะอาจารย์พะเนียดที่ว่า อ่า กลไกที่ผมเฮ็ด อ่าส่งไม้นะ ที่อาจารย์ถามมาว่า ช่างต๋อย แต่ว่า อาจารย์เล่ามักนะครับอาจารย์โทรมาถามผมว่ามักนะครับส่งไม้กลไกผม อ่านสอดแล้วล่ะอาจารย์อ่านออกแล้วล่ะว่า มันเป็นแนวใดนะ ที่ว่ามัน มัน กะถือว่า ลงตัว ลงตัวอยู่นิดนึงครับ ลงตัวแล้วครับ ถ้าถ้ามันบ่ลงตัวนี่ถ้ามัน ผิดพลาดหรือมันบ่สร้างผลงานนี่พะเนียดบ่สร้างผลงานนี่มันบ่ได้เลยอาจารย์ อ่าผลงานมันต้องมีพะเนียด อ่าผมบ่กล้าให้อาจารย์ไปใส่เลยครับถ้ามันบ่ผ่านหรือบ่ติดนก เมื่อกี้นี่ผมนั่งอยู่นี่นะครับกำลังสิเตรียม นกกระจอกบินเหยียบนี่บ่ลั่นอาจารย์ แสดงว่านกจิบนกขวด นกขวดนี่บ่เนี่ยครับ อ่า กะมื้อนี้กะเลยลองเปลี่ยนค้อนค้อนออกครับจากเครือเกี่ยว เครือเกี่ยวมันบ่ประทับใจปานใดครับผมอ่า อ่า บาดนี้บ่ติดขัดดอกครับเป็นร่องๆคล่องๆดอกครับบาดนี้ ระบบกลไกนะครับผมอาจารย์ ผมขึ้นขั้นฟาดไว้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเบิ่งชัดๆดอกครับว่าอธิบายชัดๆว่ามันเป็นแนวไหนนะ กลไก อ่า นี่ครับผม แต่ก่อนนี่มันอยากติดติดขัดขัดอยู่นะครับผม อ่าสปริง สปริงของพะเนียดตัวนี้มันต้องอ่อนเลยครับ ถ้าใส่เส้นใหญ่ อ่า เส้นใหญ่ตรงนี้นี่ มันดี มันดีแข็งเลยครับอาจารย์มันก็ค่อยๆเฮ็ดแบบคล้ายๆว่าละเอียดแหละครับผม ละเอียดแล้วก็ เบิ่งว่า อ่าความคล่องตัวมันนะ มันสะดุดบ่มันอยากมีปัญหาอยู่เด้อาจารย์ถ้า เฮ็ดบ่ บ่รู้เรื่องนะเฮ็ดบ่นั่นนะ เสาหลักตัวนี้ ครับ อ่ามันก็มี มีจุดอยู่ครับนี่เลื่อนหาครับเลื่อน คันตั้งตั้งตั้งสุดนี่ก็ดีครับผมตั้งสุดเลย อ่าระยะของสปริงช่องช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับผม ให้สปริงมันให้ตัวได้ดีๆครับผม อ่ามันให้มันออกมา นิ่มๆเลยครับค้อนนะอ่อนๆเลยครับ อ่อนๆแล้วก็ อ่า ลั่นยากครับ อ่อนๆแล้วก็ลั่นยากเพราะมันอ่อนๆลั่นเร็วเลยอาจารย์ อ่อนๆสปริงอ่อนๆแต่ว่าเวลานกเหยียบนี่ให้มันเป็นจังหวะเดียวนะครับผม อ่า ความสั่นของพวกนี้ ก็ต้องอาศัยค้อนที่บังคับครับผมอาจารย์ อ่าปลายค้อนอาจจะ ลงมาต่ำก็ได้ครับ ลงมาต่ำมันละอาจารย์ เอาค้อนมันเด่นชัดจังหน่อยอาจารย์ ที่ผมใส่ค้อนหน่อย อ่ามันบ่เด่นนะครับอ่าค้อนประมาณนี้แหละครับผม อาจารย์ค้อน โง่ๆแบบธรรมชาติแหละครับผมอาจารย์ทุกท่าน อ่า <coughs> ขึ้นขั้นฟาดในเบิ้งครับผม อ่า ทั้งหมดทั้งมวลที่ อาจารย์เล่าที่มาหาผมเมื่อวานนี่ครับว่า พะเนียดมันมีผลงานต่อสร้างอ่าขนาด ผมก็ติดตามสร้างต๋อยมาโดนแล้ว อ่าอาจารย์เราก็เข้าใจว่าอยู่ว่ามันย่องผมเด้ <laughs> อาจารย์เราก็ให้ข้อข้อคิดอยู่อืมแม่นแม่นคือความเพิ่นล่ะครับผมพะเนียดทุกหลังทุกด่างที่เฮ็ดออกไป เฮ็ดออกไปต้องใส่งานจริงได้ครับผม อ่ะ ตามความคิดของผมนะที่ที่ผมเฮ็ดออกไปอ่ะบอกเป็นยัง สบายสบายครับผม อันนี้ อ่า ถ้ามันได้นกแล้ว ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ว่า <laughs> นกเอี้ยงเหยียบอะไรอาจารย์ นกเอี้ยงเหยียบกับปล่อยเหรอครับผม ก็เหยียบเหมือนกันแต่ว่าค้อนน้อยเกินไปครับผมผมเลยเปลี่ยนค้อนออก พอดีในกุ้งเอาค้อนมาให้ครับผมในกุ้งลงมา ว่าแต่อยากได้อย่างในกุ้งก็ว่าเอ้า เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ครับผมว่าซั่น อ่า ได้ซี่หาค้อนเอ้า ขอบใจในกุ้งนี่ไร ไม่ค่อยได้ไปใส่แล้วครับ อ่าสำหรับพะเนียดหลังนี้อ่า ถือว่าถือใจผมแล้วครับเนี่ย ผมเบิ่งแล้ว มันบ่อ่าติดขัดครับผมอาจารย์ แตะกับมันลั่นเลยครับเนี่ยอ่า ครับอาจารย์ จุดนี้ครับเนี่ย จุดนี้เป็นเสาครับเสาขอให้ตั้งตั้งสูงก็ได้ครับสูงนิดนึงแหละครับสูงก็ดี อ่า นี่สปริงครับ สปริงเส้นลวดเท่านี่แหละครับเส้นลวดนี่แหละครับ ได้เส้นใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ดีครับนี่ครับผม แต่ที่ยาวมาหอดนี่ก็ฝังใส่ไม้เลยครับกาวหยอด ข้างล่างเสือกมัดครับ อ่าประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเวลาขึ้นขั้นฟาดแล้ว อ่ ด่าง ด่างหรือตะไคร่ครับ มันเข่ามาแนบเลยครับเนี่ยเข่ามาชิดเลย เข่ามาชิด อ่า เข่ามาชิดกระโจมครับผม แต่ว่าก็มีขอขอระวังนะอาจารย์ ถ้านกตัวมันซ่องซ่องพะเนียด หัวอาจจะ ของกับได้ได้ตรงนี้นะครับ ผมก็บ่เคยของหรอกครับแต่ว่า เพื่อ เพื่อเหตุการณ์ข้างหน้ามันบอกว่าถือครับบางตัวนกนกบางตัวมันก็ซ่องซ่องซ่องพะเนียดนะซ่องตาตาพะเนียด สำหรับพะเนียดห่าง สาเหตุที่ผม อ่าเพียดใบไม้ด้านหน้ากิ่งหนึ่ง อ่าเพียดใบไม้ด้านหน้ากิ่งหนึ่ง ก็หมายถึงว่า อ่า พางด่างน้ำล่ะครับอาจารย์ แล้วก็กันกันหัวนกน้ำ อ่า มันก็เกิดขึ้นยากหรอกครับลักษณะที่ว่านกมาของ นั่นที่ขันบ่ อ่าอุบัติเหตุอีหลีครับผม อ่าครับบ่อุบัติเหตุอีหลี อ่าด่างนี่จบไปครับผมอาจารย์ ถือว่า อืมโอเคแล้วครับเนี่ย อืม อย่างไรก็หาสปริงตัวนี้ที่มัน มันเหมาะสมแล้วก็ตั้งตั้งในจุดที่มันมันให้โตได้ดีแล้วอาจารย์ บ่เอาแข็งครับอาจารย์เอาอ่อนๆเลยเหยียบก็คือเสียหลักเลยอาจารย์ อ่ะ อีกหลังนึงครับมื้อนี้ หลังจากบอก กลไกกลไกตัวไหนนะครับ มันบ่คือกันหรอกครับแต่ว่าเอาความพอดี เอาความพอดีของกลไกมาเว้าสู่อาจารย์ฟังนะว่า อ่า มันบ่ทันผ่านผมก็ว่ารับปากเลยอาจารย์งั้นผ่านกันครับนี่คือความจริงครับ อ่ะหลังนี้ของน้องนงอยู่ผู้เวียง มาไว้แต่โดนโดนแล้วครับ <laughs> โดนนั่นแล้วครับ น้องเขาก็บ่ฟ้าวดอกเลยว่าผมบ่ฟ้าวว่าซั่นใส่ไปเลยว่าซั่น เพิ่งได้เฮ็ดแล้วก็เสร็จครับ ก็ออกมาลักษณะนี้แหละครับก็น่าพอใจอยู่ครับ อ่าผมก็มักอยู่เด้อาจารย์เนี่ย ค้อนกับนิ้วชี้ผมเนี่ย ตำครับอันนี้ สารด่างเง่าครับ <laughs> สารด่างหลายเลยให้อุ้มนกยางให้เป็นถุงบักคักเลย อ่าอาจารย์ แต่ว่ามา ใหม่ๆมันก็สีดำ อึมซึมอยู่พี่ละด่างครับก็พยายามใบไม้คือผมว่าแหละครับใบไม้ ใบไม้ หลังนี้ก็เป็นอกไม้สักอกไม้สักกระทัดรัดดีครับผม อ่าเบาเบานะครับผมอาจารย์ น้องน้องเขาหา ค้อนมาเองนะครับเนี่ย ความชอบส่วนตัวว่าผมมักค้อนน้อยๆครับ แต่อยู่ต้นไม้จริงน้อยๆมันยังเหยียบว่าซั่น เอ้าผมก็ใส่ให้ครับ <laughs> รักษาไว้ ตั้งว่าบักดวนอันนี้สปริงล่างครับผมอาจารย์นิ่มๆครับ อืม เพราะว่าค้อนเบาครับ ค้อนเบาก็เลยใส่สปริงลงข้างล่างให้ครับผมอาจารย์กลไกกันเนี่ยครับผมอาจารย์กลไกมันสิบ่ตกหน้าตกหลังนะครับอันนี้มันสิฟิกตายตัวอยู่ครับเนี่ยอ่าอ่ะสิบเก้าเส้นครับผม ตำๆครับตำๆเบาๆอืมก็ถือว่าออกมาสวยงามอ่าเดี๋ยวผมดีแจ้งน้องน้องน้องทางผู้เวียงว่าจังใดช่วงหน้านี้มันก็คือว่าละ <laughs> เอาถือว่าสำเร็จครับผม ประตูประตูกับสามเส้นนี่เอาอาจารย์นี่สามเส้นสามเส้นกว้างขวางดีอาจารย์บ่น้อยที่แรกผมว่าจะเอาสองเส้นละห่วยมันบ่แม่นมันสิไล่นกเขายากครับผมอาจารย์ติดหน้าติดหลังเป็นให้นกอ่าบ่กล้าเขานะครับผมอ่าสำหรับพะเนียดใหม่นกบ่เคยเข้ากับแปลกๆก็ได้อาจารย์ตื่นตื่นพะเนียดอยู่นะครับ <laughs> ลักษณะหนึ่งอันพะเนียดเอ่องามหลายเหลี่ยมหลาย <laughs> ตามที่ผมไล่เบิ่งกันนะอ่ะครับผมเป็นคล้องๆนะครับดังเนี่ยอ่ะอืมครับผมอ่าคำนี้ก็สิมีประมาณนี้ครับผมกับกลไกที่ว่าอ่ากลไกสปริงนิ่มๆครับกลไกสปริงนิ่มๆแล้วก็ก็ผมเฮ็ดหาแล้วผมก็ถือว่าใส่ได้ผมก็บอกต่อๆกันไปครับผมอาจารย์เฮ็ดหาเบิ่งแล้วบ่พลาดดอกครับบัดนี้นอกจากที่เหลือวิสัยหรือสุดวิสัยของของพะเนียด <laughs> นกมันมีหลายแบบครับเจอแต่ละแบบบ่คือกันหรอกครับการเหยียบการหยังก็ได้อ่าสำหรับอาจารย์ทักมาว่ามันบ่ได้ครบทุกคนครับเสือก็โอกาสหน้าครับค่อยว่ากันใหม่ครับผมอาจารย์ผมมีกำลังเฮ็ดได้ส่ำนี้หรือเฮ็ดได้หลายกว่านี้ก็สิตอบแทนบุญคุณอาจารย์อยู่ดอกทุกท่านแหละครับที่อ่าชื่นชอบหรือติดตามให้ในช่องช่างต๋อยช่างช่างเว้าแบบจังซี่แหละครับบ้านๆแต่ก็จริงใจอยู่ครับผมบ่จริงโจ้ดอกอาจารย์ทุกท่านมีหยังก็ถามมาทักมาครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ